สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อายสิพาพี่น้องมาตัดเห็ดดำขาส้มหรือเห็ดแต้ดำขาส้มเนาะจ้ะเนาะ ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ม่วนย้อนว่าปิดเมืองมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ บ่ได้ไปไส ไปไสบ่ได้ไหม ไปไสได้ไม่เกิน 1 กิโลพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบว่าบ่ได้ไปไสเลย อยู่แถวนี้แหละ มื้อนี้ก็เลยพาพ่อใหญ่ย่างไปทางที่เคยย่างปกติแหละจ้ะ แต่ว่าคืออายก็ผ่านป่าตัวนี้ดุละ แต่ความที่แบบว่าป่ารกคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ก็บ่ได้แบบอีหยังหั้นนะ แล้วบัดนี้อายเห็นพ่อใหญ่เพิ่นขี่จักรยานแล้วเพิ่นแวะเข้าไป เพิ่นแหวกแหวกเก็บเก็บเก็บ อายก็คิดอยู่ในใจป่าแบบนี้นะ นอกจากเห็ดดำนี่ก็คงสิบ่มีเห็ดหยังเนาะ แล้วมีขาย่างกลับมา เพิ่นก็ขี่จักรยานออกมาเนาะ อายก็เห็นเพิ่นได้เต็มตะกร้าอยู่ อายเลยบอกพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ เพราะว่าพ่อใหญ่ว่าซั่น ป้า ป้า ว่าซั่น แวะก่อน แวะก่อน เพราะว่า แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยแวะ ย่างเข้าไปสามก้าว อายเว้าได้คำเดียวเด้อจ้ะ เก็บอีกเป็นเดือนก็บ่หมด ถ้ามันบ่แก่นี่ เพราะว่าหยังบ่ คือมันเป็นพื้นเต็มเลย มันบ่มีไผหาพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งคือมันบ่มีไผคิดว่ามีเห็ด มันฮกแฮงเนาะจ้ะเนาะ ฮกแฮงอีหลี ก็เลยแหวกไปแหวกไป โอ้ ข่อยม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ม่วนแฮงอีหลี อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็สิแบ่งให้กับคนที่มาวัดหลังคามื้ออื่นจ้ะ แล้วก็จะอัดช่องฟรีซเนาะ ตากแห้งไว้นำ ไว้กิน ช่วงนี้ก็บ่ได้แบ่งให้ไผ เพราะว่าคนที่อยู่แคมป์ก็บ่ค่อยอยู่จ้ะ ส่วนมากก็เหลือแค่คนที่ยายคนที่มาบอกอายว่าอย่าให้พ่อใหญ่เสียงค่อยนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้เพิ่นก็บ่อยู่แล้วจ้ะ คนนี้ก็ให้แล้วได้ ให้แล้วข้างนี้ มิตรภาพเป็นอย่างที่สวยงามเสมอพี่น้องจ๋า แต่ว่าบางเทื่อเนาะ บางคนก็เลือกที่สิอยู่กับปัญหาอิหยังสังคมเฮาอะนะ อายเว้าอันนี้คืออายเว้าเรื่องตรงที่อายอยู่เนาะ คือแบบเพื่อนบ้านเป็นอย่างที่สำคัญได้ ถ้าอยู่ร่วมกับผู้ใดได้แสดงว่าเฮานี่สุดยอด แต่ถ้าสมมติว่าเฮาอยากสร้างแต่ปัญหา มันก็มีแต่ปัญหา คือตอนนี้เนาะ พวกอายเสียงดังก็บ่ได้จ้ะ อายก็คิดอยู่ว่า ถ้าสมมติอายเว้าแบบนี้เนาะ อายก็ปกติอายก็สิฮ้องดังเนาะ อายบ่ได้ใส่ไมค์ แต่อันนี้คืออายใส่ไมค์อะนะ อายก็หวังว่าลาวคงบ่บอกให้อายแบบเงียบๆ ถ้ามันเกินไปก็จักสิเว้าแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย พวกอายก็ต้องแบบ ต้องไปบอกออฟฟิศเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือลาวเข้ามาคืออายบอกเนาะ คลิปก่อนนั้นว่า ลาวเข้ามาเคาะประตู พวกอายบ่เปิด ลาวเปิดประตูเข้าไปเองเลยอะ พวกอายกำลังสิไปเปิดให้ลาว ลาวเปิดประตูเข้าละ มันไม่สมควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นั่นละเบอ จ่มให้พี่น้องฟังอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องอายเบิ่งการลงทะเบียนไปประเทศไทยเนาะ ช่วงโควิดจ้ะ อายก็เบิ่งไว้เนาะ เพราะว่าอายก็บ่รู้ว่ามันสิเซามื้อใด เพราะแม่ใหญ่บอกว่า ถึงมันจะล็อกประเทศแค่ 1 เดือน แต่แนวโน้มโควิดมันบ่เซาง่าย พวกอายก็เลยพากันเข้าไปเบิ่ง คนไทยในฝรั่งเศสช่วงโควิด ต้องทำยังไงบ้าง มันมีอยู่สองประเภทนะจ๊ะ หนึ่งคือประเภทที่จะกักตัวกับรัฐบาล ก็คือเฮาก็เสียแค่ค่าตั๋ว ค่าตั๋วนี่ที่อายอ่านเบิ่งนะ 600 ถึง 800 ยูโร ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าๆ เนาะ 20,000 30,000 มั้ง คิดว่าเดี๋ยวอายสิขึ้นเรทเงินให้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าอายบ่ค่อยเก่งเรื่องเรทเงิน นั่นแหละจ้ะ แล้วก็ที่พักฟรี 14 วัน แต่เพิ่นบอกว่าไม่แน่อาจจะพักกับคนอื่น ก็คืออาจสิเป็นเตียงคู่หรือว่าอย่างแบบนี้นะ แล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะไปพักที่ไหน ว่าง่ายๆ คือมันมีสามจังหวัดให้เฮาพัก สมุทรปราการ ชลบุรี แล้วก็กรุงเทพเนาะ การกักตัวของรัฐบาลนี่เพิ่นสิส่งอยู่สามจังหวัดนี่ ตรงใดบ่เต็มแบบนี้เพิ่นก็อาจสิส่งเฮาไปแบบนี้พี่น้อง เอายกตัวอย่างของอายนี่ สายการบิน KLM ของอายบินนี่ สมมุติเฮาบินไปแล้ว 20 ชั่วโมงเนาะ การบินเนี่ยมันบ่เกิน 13 14 ชั่วโมงดอก แต่ว่าอายรวมในการรอเครื่อง ในการเปลี่ยนเครื่องแบบนี้ ถ้าคือน้องของลุงนี่เพิ่นบินจากปารีสไปกรุงเทพเลย ใช้ระยะ 13 14 ชั่วโมงฮอดเลยจ้ะ แต่ของอายคือมันได้ไปเปลี่ยนเครื่องอยู่อัมสเตอร์ดัม อันนี้คือตั๋วเก่าเนาะ ที่ยังบ่ได้เปลี่ยนจ้ะ นั่นละเบอ นั่นแหละจ้ะ แล้วบัดนี้เพิ่นกำกับไว้ว่า ไม่รู้ว่าอาจจะพักกับเพื่อนแบบนี้ ร่วมห้องแบบนี้ เอ้า เฮากับไผสิอยากพักอยู่ 14 มื้อกับปานอยู่ในคุกล่ะ สิมาพักกับคนที่เฮาบ่ฮู้อีก มันก็จักแนวใดเนาะ และอย่างหนึ่งเวลาเฮาเมื่อยๆ มา เคยบอกนี่พี่น้อง เฮาก็อยากพักผ่อนเลยได้ เจ็ตแล็กมันก็โหดร้ายแหละพี่น้อง แล้วมาแบบว่าคนเฮาไปชลบุรีแบบนี้ เจ้าคิดสภาพเบิ่ง มันสิเมื่อยปานใด แล้วก็ถ้าในการที่สิลงทะบอกทะเบียนอีหยังแบบนี้นะ เป็นหยังที่แบบว่าบ่แม่นแนวง่ายเลยพี่น้อง อายก็เลยไปเบิ่งกับการที่แบบว่าจ่ายเอง จ่ายด้วยตัวเองอะนะ ที่บ่รวมกับตั๋วหั้นนะ ซื้อตั๋วเอง จ่ายค่าห้องเองเท่าใด ราคาก็แพงอยู่คือกัน ค่าตั๋วก็ส่ำๆ หั้นแหละจ้ะ 400 500 600 700 800 ยูโร แล้วแต่สายการบิน อ้ายมักเห็ดนี่มันหอม แล้วบัดนี้นะ การกักตัวมันบ่ได้เขียนว่า 14 มื้อเด้อจ้ะ 15 คืน 16 วัน ราคาเริ่มต้น 30,000 ในหน้าเว็บไซต์จะเขียนว่า 30,000 แต่ไปดูโรงแรมที่ร่วมรายการ 100 โรงแรม ไปเบิ่ง อายคลิกไปประมาณ 40 โรงแรม มีแต่ 36,000 40,000 หมดเลย 50,000 60,000 100,000 มีแต่โรงแรมดังๆ ที่มาพ่วงเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวมันก็เงียบๆ เนาะ มันก็เลยมีโรงแรมแบบว่าแลนด์มาร์ค แบบว่ามาริออทอิหยังพ่วงมา นี่มันก็เป็นโรงแรมดังอยู่แล้วเนาะ คืนหนึ่งก็ 4 5 6 พัน เป็นหมื่นก็มีเนาะ ถ้าห้องใหญ่แน่ก็ได้ นั่นแหละจ้ะ แล้วอายไปเบิ่งถูกสุดแถวรังสิตวิภาวดี ถูกสุดนะ 32,000 32,000 นี่จะมี แต่ที่อายสะดุดนะ อายสะดุดตรงที่สุขุมวิทเนาะ เพราะว่าอายต้อง ถ้าสมมติว่าอายเมื่อยอีหลี อายก็สิไปเฮ็ดธุระอยู่แถวนั้น แบบนี้นะ สิไปเฮ็ดแข้วอิหยัง เพราะว่าอายเฮ็ดคลินิกแข้วอยู่ทองหล่อคลินิกเนาะ เป็นร้าน เป็นคลินิกประจำของอาย ไปเช็คสภาพฟันน่ะนะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดธุรงธุระอิหยังแถวนั้นน่ะนะ ถ้าหลังจากกักโต อายก็เลยเบิ่งแถวสุขุมวิท 11 บ้าง 15 บ้าง จั่งนั้นจั่งนี้ ก็เบิ่งหลายๆ ที่ ราคา 36,500 รวมอาหารสามมื้อ ห้องน้อยจ้ะ 23 ตารางเมตรเนาะ ตารางเมตรหรือตารางวาฮะ ตารางเมตรเนาะ ก็ถือว่าน้อยเหมือนกัน แล้วก็มีพยาบาลมาตรวจเฮาทุก 3 วัน 4 วัน อหย่างแบบนี้เนาะ ถ้า 5 วันตรวจว่าไม่มีโควิด ก็สามารถขึ้นไปเดินเล่นที่ดาดฟ้าได้ 15 นาที นั่นแหละจ้ะ อายก็ว่า ป๊าดติโถ อายคิดอยู่ในใจนะพี่น้อง ถ้าบ่มีธุระนะ อายก็บ่อยากเมือเด้ เพราะว่าเว้าง่ายๆ เอาเงิน 4-5 หมื่น แค่ค่ากักตัวนะ สำหรับตัวอายนะ ซื้องัวซื้อควายได้สองสามตัวแล้ว ด้วยความที่เฮาแบบบ่แม่นคนมีเงินหลายแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแต่อายก็ต้องเมือจ้ะ คืออายบ่เมือตอนนี้ มื้อหน้าอายก็ต้องเมือ เพราะว่าหนึ่งคือธุระเรื่องห้องเช่าของอาย อายอยากให้มันแล้วจ้ะ หนึ่งคือมันหลายสิ่งหลายอย่าง อายอยากเฮ็ดไฟ เฮ็ดติดไวฟงไวไฟ อยากเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้เนาะ ถ้าถามว่าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดให้ได้บ่ เฮ็ดให้ได้จ้ะ แต่ว่าการที่เฮาไปทำด้วยตัวเอง บอกช่างว่าจั่งนั้นจั่งนี้นะ มันก็จะดีกว่า อายก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าอายบ่มา บ่เมือเดือนธันวากะมกราแบบนี้นะพี่น้อง หรือถ้าอายตัดสินใจที่จะเมือกับรัฐบาล อายบ่รู้ อายก็ย้านแบบได้อยู่กับผู้อื่นแบบนี้เนาะ กักตัวกับแบบเป็นเตียงคู่แบบนี้พี่น้องจ๋า คือทุกคนในการกลับประเทศไทย มันจะมีทั้งหมด เอกสารนะ สำคัญสำคัญนะ ลงทะเบียนก่อนเลย ลงทะเบียนขอรับ COE ลงทะเบียนขอรับ COE คือใบอนุญาตให้เข้าประเทศไทยจ้ะ พอเฮาลงแล้วเนาะ นี่คืออายอ่านเบิ่งได้ พอลงปุ๊บ เขาก็ให้เรากรอก กรอก กรอก กรอกทุกอย่าง พอเขาอนุญาตปุ๊บ เขาก็ให้เราจองตั๋วเครื่องบิน อันนี้คือในฐานะที่ประเภทที่เราจองด้วยตัวเอง แล้วก็จองตั๋วบิน ตั๋วบินเสร็จจองโรงแรม จองโรงแรมเสร็จ ทีนี้เราก็กรอกไฟลต์จ้ะ พอเฮาได้รับเอกสาร COE เสร็จ ก่อนที่จะเดินทาง 5 วัน เราไปขอใบ Fit to Fly จากโรงพยาบาลคลินิกเนาะ แล้วก็ของอายนี่ก็คือคุณหมอ ป้ามีหมู่เป็นคุณหมอก็ออกให้เนาะ แต่ว่าโควิดนี่ต้องไปตรวจอยู่โรงพยาบาลจ้ะ อันนี้คือเอกสารมีแต่แบบยุ่งยากมากเลย นั่นแหละ อายยังคิดอยู่ ถ้าสมมุติอายบ่มีธุระนี่อายก็สิบ่เมือจ้ะ แต่พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกว่าถ้าบ่เมือยามนี้ก็ย้านมันยากกว่าเก่าหั้นนะ ก็เลยคิดว่า เออ ถ้ามื้อใดตัดสินใจสิเมือบัดนี้ก็สิเมือเลยจ้ะ อายก็เลยบ่รู้ว่าอายสิเมือมื้อใดหั้นละเบอ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้นะ ถ้าไม่มีธุระอย่าเดินทางเลย เสี่ยงมาก มีการยกเว้นด้วยนะคะ ห้ามเอาของนั่นของนี่เมือ อายเบิ่งท่าทางแล้วถ้าอายเมือ อายบ่ได้เอาเห็ดเมือนำดอก อายสิให้พ่อใหญ่เพิ่นส่งไปให้เอาจ้ะ จักกะเพิ่นย้านติดโควิดบ่ฮึเห็ดนี่ หรือว่าจั่งใด อายก็บ่รู้เนาะ อายก็เลยคิดว่าก็บ่เป็นหยัง อายก็เอาแค่เสื้อผ้า ของฟงของฝาก ของพี่น้องกับของพ่อแม่นะ ก็บ่ได้ซื้อ เพราะว่าหนึ่ง ร้านปิดจ้ะ สอง คือแบบสถานการณ์วันนี้เฮาบ่รู้เลยเฮาสิได้เมือมื้อใด พ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้อิหยังดอกจ้ะ แต่คือมันยากในการซื้อของฝากหรืออิหยังเนาะ นั่นแหละจ้ะ อายก็บ่รู้เลยว่าอายสิได้เมือตอนใดพี่น้องเอ้ย อาจสิปุ๊บปั๊บเมือเลย หรือว่าจั่งใด หรือว่าลงทะเบียนไว้แล้วก็ได้คิวกะเมือเลย แต่อายก็คิดว่าอายสิเลือกของจองเองอะจ้ะ ยอมเสียเงินหลายแน่ แต่กะเพื่อความสบายใจเนาะ นั่นแหละ อายเว้าให้หมู่อายฟัง หมู่อายก็ เพิ่นก็บอกว่า เอ้า พักอยู่นำกัน ถ้าคนนั้นติดโควิดเด้ซะ คนที่เมือนี่ โดยส่วนมากแล้วคือผ่านการตรวจโควิดจ้ะ เขาบ่ติดโควิดแน่นอน นอกจากว่าติดจากที่อื่น ยกตัวอย่างคือ ตรวจไม่ละเอียดแบบนี้พี่น้อง ตรวจไม่ละเอียดแล้วเฮาไปพักเครื่องแบบนี้ เออ อย่างนั้นนะ แล้วเขาเข้าห้องน้องห้องน้ำก็มีความเสี่ยงหลายพี่น้องเอ้ย จักอายสิเฮ็ดแนวใดจ้ะ ธุระก็อยากเฮ็ด ถ้าสมมุติว่าอายบ่เมือเดือนมกราแบบนี้พี่น้อง มันก็เป็นเวลาที่เลทๆ เพราะว่าหนึ่งคืออายอยากไปสร้างห้องเพิ่มอีกสองห้องเนาะ เลทๆ ออกไป แล้วบัดนี้เดือนพฤษภาอายก็ต้องกลับมาบัดนี้นะพี่น้อง นั่นแหละ ถ้าสมมุติอายเมือเดือนธันวา อายก็สิมาเดือนมีนา อายก็บ่อยากให้พ่อใหญ่เพิ่นอยู่ผู้เดียวนานแบบนี้ 3 เดือนก็ให้มันแล้วธุระบัดนี้พี่น้อง แล้วอายก็สิอยากไปสวีเดนไปหาเห็ดเดือน <laughs> มิถุนา เอาแบบนี้ซะ คือเฮามีแพลนในแต่ละปีเนาะ มันก็เลยแบบบ่สามารถที่สิดีเลย์ไปได้ไกลพี่น้องจ้า นั่นละเบอ อายก็ตัดไปแบบเพลินๆ พี่น้องจ๋า เดี๋ยววิดีโอมันสิยาวเนาะ อายสิไปก่อนเด้อจ้าเด้อ อีกอย่างหนึ่งคือมันค่ำแล้ว อายย้านเมียนั่น ลาวเป็นตาย้านอีหลีพี่น้องเอ้ย มันเป็นตาย้าน อายย้านลาวมาว่ามานั่นมานี่ คนที่บ่เคยเปิดไฟอะ พี่น้องคิดเบิ่งอะ มันเป็นคนแนวใด บ่เคยเปิดไฟอยู่อะ แสดงว่าเขาคือเป็นคนที่ลึกลับอะ <laughs> ทางที่ดีคือเงียบได้ เฮาก็เงียบเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ ย้านได้ใจลาว ลาวสิคล้ายๆ กับผู้หญิงใจผู้ชายอะพี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอายขออนุญาตตัดผู้เดียวก็ได้ดอกเนาะ ค่ำแล้วจ้า นี่ 6 โมงได้ เดี๋ยวอายเฮ็ดนี่แล้ว แล้วอายก็สิไปเฮ็ดกินให้พ่อใหญ่จ้ะ แล้วก็สิตากแหน่ ใส่ช่องฟรีซแหน่เนาะ แล้วก็สิเอาไปให้พ่อใหญ่ มาเฮ็ดอันนี้มื้ออื่นจ้ะ มาวัดเนาะ คนที่มาวัดนี่ก็อยู่แถวแคมป์นี่ล่ะ แบ่งเพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะ อายขออนุญาตไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่เนาะ ป๊าด มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย อายว่านี่บ่ต่ำกว่า 5 กิโลจ้ะ โอเคเนาะ เจอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ